เรื่องของการเปิดเรียนแล้วก็พบมีคลัสเตอร์ในหลายพื้นที่นะครับ เราเปิดเรียนกันมาได้จนถึงวันนี้เนี่ยก็หนึ่งสัปดาห์ห้าวันด้วยกันตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาปรากฏว่าพบว่าในหลายพื้นที่ในหลายโรงเรียนเนี่ยมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ล่าสุดต้องมีการปรับ มีการสั่งปิดมีการปรับให้ดำเนินการเรียนออนไลน์เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่าในแต่ละพื้นที่สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่เปิดเรียนแบบออนไซต์เพียงแค่ไม่กี่วันนะครับพบมีการระบาดของคลัสเตอร์ในโรงเรียนไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยสี่จังหวัดด้วยกันมีที่โรงเรียนปทุมพิทยาที่จังหวัดอุบลราชธานีครับโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์ที่จังหวัดบึงกาฬโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์ที่จังหวัดมุกดาหารและล่าสุดครับ พบว่ามีที่โรงเรียนบ้านสะอีกหนึ่งจุดที่จังหวัดพิจิตรนะครับ เดี๋ยวไปดูความคืบหน้าคลัสเตอร์ของแต่ละพื้นที่ครับไปดูที่โรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์จังหวัดมุกดาหารก่อนนะครับ ล่าสุดความคืบหน้าวันนี้คือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าไปตรวจหาเชื้อด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ แล้วไปตรวจให้เนี่ยนะครับกับนักเรียนและคุณครูปรากฏว่าพบว่าผลที่ออกมาเนี่ยนะครับพอ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วเนี่ยผลออกมาปรากฏเป็นลบทั้งหมดครับ ก่อนหน้านี้ผลตรวจแบบ เอ ที เค ออกมาว่าติดเชื้อถึงหลักร้อยทีเดียวพอตรวจ เอ ที เค พบว่าติดเชื้อก็ต้องกักตัวก็ต้องดูแลกันนะครับทั้งคนที่พบเชื้อทั้งคนที่มีความเสี่ยง แล้วก็เข้าสู่กระบวนการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ แต่ปรากฏว่าผล อาร์ ที พี ซี อาร์ จากห้องปฏิบัติการออกมาปรากฏเป็นลบทั้งหมดครับ เจ้าหน้าที่จึงอนุญาตปล่อยให้ทุกคนกลับบ้านไปกักตัวที่บ้านได้นะครับแล้วก็สั่งปิดโรงเรียนเป็นเวลาสิบวันก็คือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิบห้าพฤศจิกายนรวมไปถึงปรับรูปแบบการเรียนการสอนเป็นออนไลน์แทนนะครับแล้วก็ให้อสม อาสาสมัครประจำหมู่บ้านเนี่ยติดตามดูอาการของเด็กๆอย่างใกล้ชิด ขณะที่นายทริติ ประสานสอนนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเขตสิบเอ็ดบอกว่ากระทรวงศึกษาธิการนั้นพร้อมสนับสนุนดูแลการเกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆในโรงเรียนครับถ้าหากว่าจุดไหนเกิดการระบาดเกิดเป็นคลัสเตอร์ใหม่มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้เรียบร้อยนะครับมีการจัดเตรียมแผนเผชิญเหตุเอาไว้แล้วถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ และในกรณีของโรงเรียนนี้นะครับในเคสนี้นะครับแม้ว่าจะมีผลตรวจจากแลบจากห้องปฏิบัติการออกมาแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ติดเชื้อแต่ก็ยังได้กำชับครับว่ายังไม่อนุญาตให้ออกจากบ้านไปไหนนะครับต้องกักตัวอยู่ที่บ้านก่อนครับเพราะว่าต้องสังเกตอาการหลังจากนี้ โดยถ้าหากว่าหลังจากนี้พบว่าปลอดภัยแล้วก็จะมีการพิจารณาให้กลับมาเปิดการเรียนการสอนตามปกติครับ
เข้ามาสนับสนุนและมาร่วมดำเนินการในการดูแลสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้กระทรวงศึกษาธิการได้จัดเตรียมแผนในการเปิดทำการเรียนการสอนออนไซต์ไว้แล้วเรียบร้อยว่าถ้าหากมีกรณีประมาณนี้เกิดขึ้น เขาเรียกว่าแผนเผชิญเหตุนั้นทางโรงเรียน ทางครูบุคลากร ทางชุมชนเราจะต้องดำเนินการแบบไหนอย่างไรครับ
สำหรับที่โรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็แล้วก็แตกตื่นพอสมควรครับเพราะว่าทั้งคุณครูทั้งนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาเนี่ยนะครับตรวจหาเชื้อแบบ เอ ที เค แล้วเนี่ยพบว่ามีติดเชื้อ ประมาณสักหนึ่งร้อยรายครับผลตรวจออกมาเป็นบวกครับทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ต้องถูกกักตัวคนที่พบว่าติดเชื้อก็ต้องไปกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับก็จำนวนมากครับเพราะว่านับดูแล้วกลุ่มเสี่ยงก็เกือบเกือบพันคนครับก็ต้องถูกกักตัวในโรงเรียนทั้งหมดนะครับซึ่งล่าสุดอย่างที่ว่าครับพอผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ออกมาปรากฏว่าทั้งหมด ไม่ติดเชื้อนะครับหลายคนก็ตั้งคำถามถึงเรื่องของชุดตรวจ เอ ที เค ที่ตรวจไปก่อนหน้านี้ว่าเอผลออกมาเป็นอย่างนี้ได้อย่างไร ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีครับผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมพิทยาคมได้ประกาศปิดการเรียนการสอนนะครับไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ครับและให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์แทนหลังจากพบว่ามีนักเรียนชายชั้นม.ปลายติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งราย ที่จังหวัดบึงกาฬผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์ครับประกาศปิดโรงเรียนทันทีเจ็ดวันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับหลังจากที่พบมีครูฝึกสอนติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งรายขณะที่เบื้องต้นได้ให้กลุ่มเสี่ยงนะครับก็คือนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก กักตัวอยู่ที่บ้านเพื่อสังเกตอาการถ้าหากว่ามีความผิดปกติมีไข้ให้ผู้ปกครองพาไปตรวจหาเชื้อทันทีส่วนคุณครูที่สัมผัสใกล้ชิดเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบรายครับได้ทำการตรวจหาเชื้อด้วย เอ ที เค แล้วนะครับผลออกมาล่าสุดเป็นลบแต่ยังคงต้องกักตัวแล้วก็ปิดการเรียนการสอนไปก่อนปิดโรงเรียนไปก่อน ส่วนอีกจุดหนึ่งล่าสุดที่จังหวัดพิจิตรครับก็พบมีนักเรียนชายของโรงเรียนบ้านสะอายุ เก้า ปีครับติดเชื้อสองรายติดเชื้อมาจากญาติที่เดินทางมาจากกรุงเทพครับมาร่วมงานศพโดยขณะนี้ได้สั่งปิดโรงเรียนไปแล้วนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบยังพบว่านักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบหก คนแล้วก็มีชาวบ้านที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงมีอยู่ สามสิบสอง คนเบื้องต้นก็ทำการตรวจหาเชื้อแล้วนะครับผลออกมาเนี่ยทราบผลติดเชื้อ สิบเอ็ด คนส่วนอีก ห้าสิบสาม คนตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลครับ